เอาเจ้ากินด้วยปลาไหลเนี่ยปัน
วันนี้ จะ มา ซ่อมพัดลมนะครับ พัดลม นี่แหละครับ พัดลมนะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียม หัวแรง ตะกั่ว มัลติมิเตอร์ ปลั๊กไฟ ค้อน นี่นะครับ หัวแฉก หัวแบน คีม ตะไคร้ ประมาณนี้นะครับ จะสาธิตตัวนี้ก่อนนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ
จะให้มันไปซื้อหมูมาใส่มัน
ให้ ใช้ไขควงแบนนะครับ งัด เอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวล็อกแป๊ะนี้แหละครับ แล้วก็งัด ออกมา
ว่า เป็นเองแสบไปได้ปะ
งัดออกมาอย่างนี้นะครับ จะมีล็อกอยู่ตรงนี้นะครับนี่ล็อก ล็อกล็อก ด้านนี้จะมีที่เกาะ อยู่ด้านบนนะครับ ต้องวางให้ยี่ห้อมัน ตอนประกอบเลยต้องวาง ยี่ห้อให้มันตรงนะครับ ตรงนี้ ไม่ใช่วางอย่างนี้ มันก็ล็อกได้นะครับ แต่ ตัวโลโก้ยี่ห้อมันจะเอียงนะครับ ต้องอย่างนี้ หนึ่งขั้นตอน สอง กระจุกตัวนี้นะครับ ต้องหมุน ตามทางนาฬิกานะครับ ไปทางด้านขวานะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ หมุนเข้าไป เพราะพัดลมมันก็จะหมุนมาทางนี้นะครับ เวลาหมุนมาทางนี้แล้วตัวนี้มันก็จะแน่นนะครับ ไม่หลุดนะครับ แต่เวลาประกอบต้องหมุนไปด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ดึงใบมานะครับ บางอันก็อาจจะแน่นนะครับ ถ้าสนิมตรงนี้ขึ้น ตัวนี้มีปัญหาแน่นะครับ เพราะว่าฝืดมากนะครับ หมุน ไม่ได้เลยนะครับ แกนฝืดนะครับ แต่ตัวล็อกฝา ตะแกรงด้านในนะครับ ก็จะหมุนออกไปทางซ้าย หมุนไปทางด้านซ้ายโอ้แน่นนี่นะครับ นี่คือการรื้อพัดลมเบื้องต้นนะครับ เก็บไว้ให้ดีนะครับ ใบนี่แตกง่ายนะครับกรอบ แล้วก็ ตรงนี้จะมีน็อต3ตัว4ตัวนะครับ ถอดออกมา ถอดออกมา4ตัว นี่นะครับ จะมีเหล็ก ของยี่ห้อนี้ จะมีเหล็กอยู่ด้านในอีกนะครับ เราก็เก็บน็อตไว้ให้ดีนะครับ ผมถอดทีไรน็อตหายทุกทีนะครับ สำหรับตัวนี้ ตัวล็อก ตัวกดขึ้นกดลงเพื่อทำให้พัดลมสายนะครับ ตัวนี้ เราต้องใช้ การดึงออกนะครับ โอ้ อย่างนี้นะครับ แน่นนะครับ มากตัวนี้จะดึงยากนิดนึงนะครับ นี่นะครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่ ข้างในนะครับ ตัวล็อกอยู่ข้างในดึงไม่ดีก็ อาจจะบิดหักได้นะครับ นี่นะครับตัวล็อก หรือบางที ก็ต้อง อาจจะเอาน้ำมันมาหยอดก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ชำนาญ แล้วก็จะมีน็อตอยู่ข้างหลังอีกตัว เก็บน็อตข้างหลังไว้ดีๆนะครับ เพราะเบอร์มันจะใหญ่ หน่อยนะครับ เกลียว ไม่ใช่เกลียวปล่อยนะครับ เกลียวละเอียด ถอดมาก็จะเห็นกะโหลกกะลารูปทรงก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ ท่านที่ไม่ได้เป็นช่างนะครับ ไม่แนะนำให้รื้อนะครับส่วน ในจุดนี้นะครับ ไม่แนะนำให้รื้อนะครับท่านที่ไม่ได้เป็นช่างนะครับ แต่สำหรับ ใคร ที่อยากจะ ฝึกถอดนะครับ ก็รื้อได้นะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ นี่ครับ ขอนไม้ ค้อน ตอกเอาตัวสลักตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ ตะปูตีสังกะสี เอาขารองนะครับ ต้องใช้ไม้หนุนนะครับไม่งั้นแกนคดนะครับค่อยๆตอก ออกมาเลยครับ เก็บไว้ให้ดีนะครับ ทีนี้ ก็มาถอด ตัว ล็อกแกนสายนะครับ สำหรับของยี่ห้อนี้บางยี่ห้อก็จะหมุนขวาบางยี่ห้อก็จะหมุนซ้ายครับเวลาถอด ข้างขวานะครับ เกลียวขวา นี่แหละครับแล้วก็ดึงออก นี่นะครับ แล้วก็ถอดน็อต4ตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวแนะนำแค่นี้ก่อนนะครับการถอด การซ่อม ว่าเป็นไรถึงฝืดเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับ ถอดน็อต4ตัวนะครับ เอากระปุกเฟืองสายออกมา ทีนี้ เราจะตรวจ เช็คดูว่ามอเตอร์ยังไม่ตุย มอเตอร์ยังดีอยู่ไหม มิเตอร์ครับ ตั้งมาที่ คูณ10นะครับ คูณ10สายปลั๊กพัดลม ซ้ายขวาจับ ที่ ขั้วนี้นะครับ ขั้วปลั๊ก แล้วก็ กด สวิตช์ เกียร์ดูนะครับ ว่ามันยังใช้งานได้อยู่ไหม นี่นะครับ กดไปเข็มจะขึ้นประมาณนี้ นี่นะครับ แสดงว่า มอเตอร์ยังดีอยู่นะครับ ฟิวเฟลยังไม่ขาดนะครับ กดเกียร์1เกียร์2เข็มขึ้นโอเคนะครับ ทีนี้ ถึงเวลาที่จะต้องรื้อ ออกมาแล้วนะครับ บางครั้งการถอด ก็ ถอดไม่ออกนะครับ ต้องใช้ตัวตอกช่วย นี่นะครับน็อต แต่บางตัวนี้ก็ ถอดง่ายหน่อย ต้องใช้ตัวช่วยไหม รุ่นนี้จะมีตัวผู้ตัวเมียนะครับน็อต บางรุ่นก็ไม่มีน็อตตัวเมียอย่างนี้นะครับ ไม่มีนะครับตัวเมียอย่างนี้ไม่มีนะครับมีแต่ตัวนี้ ถอดเข้าไป คีมตัด สาย cable tie ออก รุ่นนี้ดีนะครับเพราะว่า ร่องตัวแคปตัวนี้มันจะเป็นร่องถอดออกมาได้เลย บางรุ่นถอดออกมาไม่ได้อาจจะต้องตัดสายแคปนี้ออกนะครับ แคปรันนะครับ หัวแฉกต้องเป็นหัวชั้นดีเลยนะครับต้องหัวแข็งๆมากนะครับ ถ้าหัวไม่ดีมีคุณภาพก็ จะรูดนะครับ นี่ตรงนี้มันจะมีแหวนสปริงรองอยู่นะครับอย่าให้หายนะครับ แหวนตัวเล็กๆนะครับ โอ้โหตัวนี้ ไม่ออกนะครับ ต้องใช้ตัวช่วย ขันตัวนี้ให้ขยับก่อน แน่นมากนะครับ อาจจะต้องใช้การต่อขยับหน่อยนะครับ มีอะไรก็ช่วยนะครับหนุนอย่างนี้แล้วก็ตอกบิดมาหน่อยนะครับ แค่นี้ก็ออกแล้วครับ เก็บน็อตไว้ดีๆนะครับ แล้วก็ ค่อยๆดึง ฝาหลังออกมานะครับ ฝืดนะครับ ไม่ออกก็อาจจะต้องใช้ช้อน ช่วยนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับ ตัวนี้คือสิ่งสำคัญ ต้องดึงตัวนี้ตามมานะครับ เพราะว่า ด้านล่างสายไฟ มันจะไม่มีร่องมาแบบนี้นะครับ ดึงไม่ดี สายขาดงานเข้า นี่นะครับ สายไฟตัวนี้จะตึงมากนะครับ ให้ดู นะครับ ข้างหน้าก็มียางรอง กันฝุ่นเข้านะครับยางบางๆ หลุดมาแล้วครับ เห็นไหมครับนี่ พวกนี้จะเป็นแหวนรองนะครับ แล้วก็ ดึงออกมาอย่างนี้ เห็นไหมครับ นี่แหละครับคราบที่ทำให้ฝืด เราต้องใช้น้ำมันเบนซิน หรือทินเนอร์นะครับมาล้างให้สะอาดนะครับ ต้องแกะบูท มาล้างนะครับแล้วก็เปลี่ยนซับน้ำมันนะครับ ทั้งหน้าและก็หลังนะครับ นี่สาเหตุที่ทำให้ฝืดนะครับ คราบดำๆงี้ ต้องใช้ กระดาษทรายละเอียด นี่นะครับ ขัดนะครับ เพราะว่าถ้ายังไม่เป็นรอยมากเราก็สามารถที่จะขัด ให้เรียบนะครับกระดาษทรายเบอร์ 1000นะครับ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับล้างทุกอย่างให้สะอาด แล้วก็ประกอบคืนนะครับ แล้วก็จะคล่องนะครับแล้วก็จะใช้ได้ เห็นไหมครับ นี่ มันจะมีตัวล็อก ต้องงัดตัวล็อกตัวนี้ออกมานะครับนี่ล็อกในนะครับใช้ไขควงเล็กๆงัดออกมานะครับ เห็นไหมครับตัวล็อกตัวนี้ งัดออกมาแล้วก็ เปลี่ยนบูทตัวในนะครับ เปลี่ยน เพื่อความคงทนนะครับ ในการใช้ครั้งต่อไป นี่ยางรองกันฝุ่นนะครับ แถวนี้ก็ต้อง เช็ดให้สะอาดนะครับฝุ่นต่างๆนะครับ แล้วเราก็จะประกอบกลับคืน พอล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ประกอบกลับคืนนะครับ อันนี้วิธีการนะครับ เข้าใจกันบ้างหรือเปล่า <laughs> พอจะทำได้กันไหม แต่สิ่งที่ต้องระวังนะครับ บางมอเตอร์เราถอดออกมานะครับ cable tie ตัวนี้ มันก็จะเปื่อย แล้วถ้าเราดึงแรงนะครับ ไอชุดรวมสายตรงนี้นะครับ มันอาจจะขาดนะครับทองแดง หรือว่าลวดเนี่ย มันจะกรอบมากนะครับ ทำแรงไม่ได้นะครับ ต้องระวังเหมือนกับไข่ในหินเลยนะครับ แล้วก็ต้องเช็คดูด้วยว่า ตอนถอดประกอบว่า capa ตัวเนี้ย 1.5 ไมโครตัวเนี้ย มันเสื่อมหรือยัง มันลดค่าหรือยัง ถ้ามันลดค่าก็เปลี่ยนให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ถ้ายังไม่ลดค่าก็ไม่ต้องเปลี่ยน นะครับ การเช็คราคาคาปาก็ วิธีเช็คก็ เข้าไปหาดูตาม YouTube ได้นะครับ ว่าเขาเช็คยังไง นะครับ ส่วนตัวนี้ ยังดีอยู่นะครับ เราก็จะใช้แปรงมาขัดฝุ่นขัดอะไรออกให้ดีนะครับ แล้วค่อยประกอบ ครับขอบคุณครับที่ติดตามชม เสร็จแล้วครับ